คนเราความอดทนนะมันมีไม่เท่ากันหรอกเกิดมาครั้งหนึ่งอะใช้ชีวิตมันมีความสุขไม่ใช่ไปหาความทุกข์ใส่ตัวเองจะบ้าหรือเปล่าเกิดมาตั้งแต่เด็กก็ร้องไห้เยอะแยะพออยู่แล้วโตมาจะต้องมามีเรื่องร้องไห้ทั้งมีความเข้มแข็งอะมันเพื่ออะไรอะเออทำงานมาทั้งวันหวังว่าจะมีความสุขพอเป็นเด็กเนี่ยก็อยากเป็นผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่ก็อยากไปเป็นเด็กบางทีแล้วคนเรามันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเอออะไรมันคือความพอดีใช่ไหม ตัดอะไรตัดได้ตัดกระดาษตัดได้ตัดอกตัดใจอย่างเงี้ยตัดไม่ได้ทั้งทั้งที่มีกรรไกรอยู่ในมือแต่ก็ไม่สามารถตัดได้เกิดมาทำงานนะทำงานเราก็อยากจะใช้ชีวิตนั่นเป็นไงเป็นไงต้องมาใช้ชีวิตคู่แล้วบอกชีวิตคู่มันไม่สนุกมันไม่สนุกอย่างที่คิดไอตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นไงอยากมีแฟน พออยากมีแฟนก็ทุกข์อีก เออ
ไอ้เฮียมึงหยุดก่อน โอ้โห มึงพูดอะไรเนี่ยพูดไม่หยุดเลยนะโอ้โห
ผมอยากระบายไงแม่
ระบายอะไรมึงเป็นอะไร
โอ้นี่โบใหญ่กว่าตู้ไปรษณีย์อะไรเนี่ย
ทำไมมึงเป็นอะไร
คิ้วเขียนหรือปั๊มเอาเนี่ย ไม่เหมือนเขียนเลยเหมือนเอาตายางโบ๊ะเข้าไปนะ
โอ้ยแม่รวยแม่ทำอะไรก็ได้มึงเป็นอะไรมึงบอกกูมาก่อนบนอยู่นั่นเลยบนยันโลกบวชแล้วมึงอะ
ผมตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไร
ผมจะเลิก
โอ้ดีแล้วลูกเลิกได้ก็ดีมันจะดีต่อสุขภาพลูก
เลิกอะไร
เลิกมึงดูดกัญชาอยู่ไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
อืม
มึงไม่ใช่เหรอกูได้ยิน
จะบ้าหรือเปล่า
ไม่กูได้ยินมา
ผมหมายถึงเลิกเลิกไก่เฟิร์สเนี่ยลูกแม่เนี่ย
โอ้ยมันไปทำอะไรให้มึง
แม่คิดดูวันๆอะไม่เอาอะไรอะ งานการผมทำผมก็ทำอยู่คนเดียวหลังๆไม่ค่อยตามมาแล้วนะไปติดรู้มากไปดูแลลูกบ้างออกแนวลูกไปธนาคารบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้เฟิร์สหรือไอ้แจงจี๊ดมึงบอกกูก่อน
อีแจงนี่แหละ อะไรอยู่ก็หัวเราะอะไรเนี่ย
เอา
กำลังเครียดอยู่เนี่ยแม่
ว่าเรื่องจริงเนาะ
ผมเลิกไอ้เฟิร์สอะผมเลิกแน่ๆ
แหมแค่นี้มึงก็ยังทนมันไม่ได้เนาะที่เสื้อผ้าที่มึงดูดกัญชาที่มึงไปคุยกับหมาอยู่นะเซเว่นกูยังไม่พูดอะไรเลยมันน่ะเล่าบอกกูหมดทุกอย่างโอ้ยต้องมึงต้องทนนะมึงอุตส่าห์รับปากกูแล้วว่ามึงจะรักมันตลอดชั่วชีวิตกาลนานเทินเออ
ทนไม่ได้ อะไรอ่ะ นี่อะไรบ้านอยู่วัดปะเนี่ย กาลนานเทินอะไรอ่ะ
สาธุเอาไม่ใช่หรอ
อ่าอะไรของแม่เนี่ย แม่ผมซีเรียสอยู่ผมอยากคุยยังไงผมไม่อยากเลิก
มึงไม่ต้องเลิกกับมัน มึงต้องการอะไรบอกแม่มา
ไม่เอาอะผมไม่เอาอะผมอยากเลิกอย่างเดียว
โอ้ยอย่าเลิกกับมันเลย
เอะเอาไว้วายอะไรกันวะ
อ้าว เห็นในรถตู้คนเต็มเลยมันมาคนเดียวเนี่ย
หาอะไรกินอยู่มั้ง
เฮ้ยแจ๊ด
พี่ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกเดี๋ยวมาส่งให้
มีอะไรวะ
ใช่ใช่เออเออเออ
อะไรอ่ะแม่เดี๋ยวผมคุย
เอ้า
แจ๊ด
กับเขาก่อน
แจ๊ดเพื่อนมึงเหรอ
เดี๋ยวนี้มึงเอาโปงลางเอาโปงลางมาโชว์เหรอ
มีอะไรวะน้อง
แจ๊ดมึงบอกกูก่อนเพื่อนเพื่อนมึงเหรอ
ป้า อะไร เพื่อนผมมาสิ
มึงไม่บอกกูเลยมีเพื่อนมึงดีๆทางนั้นมึงไปนั่งตรงนู้นไป
เดี๋ยวก่อนแม่แม่ใจเย็นก่อนแม่นั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเคลียร์เพื่อนผมก่อน
เฮ้ยแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเอ้ย
อ่า
เอ็งมาหาพี่ดิวะ มีอะไรกันวะเนี่ย
ฮะ
มาหาพี่แล้วเดินไปหาเขา
เสียงดังเอะอะโวยวายเลยฮะ
แล้วเนี่ยแม่
ฮะไม่เป็นไรก็ไปหาน้องไง
อ๋อแม่
กูน้องจะเหนื่อยไงเพื่อน
ก็แม่เฟิร์สสิ
ทำไมวะ
ผมอยากเลิกไอ้เฟิร์สไงพี่เลยเนี้ยเนี่ยแม่มันแม่มันก็ไม่ยอม
โถ่เอ้ยน้องเรื่องแค่นี้เอง มาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ช่วยเคลียร์หน่อยพี่
โอเค แม่ ผมขอแล้วกัน
โอ้
ผมขอนะแม่
ยลูกมหาจำเริญของแม่
เรื่องละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอ้ยแจ๊ดใช่แม่เฟิร์สจริงๆไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เนี่ยแกคนถึงเนื้อถึงตัว
อะไรอะแม่ อะไรของแม่เนี่ย
ไม่ต้องคอแม่ก็ให้
แม่แม่มีกลิ่นปากนะแม่
แม่ไม่เด็ดเด็ดที่ปากหรอกแม่เด็ดที่อื่น
เด็ดที่อื่นนี่คือตรงสู่ไหนอะแม่ สู่ไหนฮะตรงตรงคาง อะไรนะ
อืมอย่าแตะอังแม่ แม่จะน้ำเดินแล้วเนี่ยอืม
เฮ้ย
มองหน้า
อะไรของแม่เนี่ย
มองหน้าแม่
ไม่ผมก็มองหน้าแม่อยู่ไงแม่เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดเอานะแม่นะ
อื
ก็เป็นแม่ของน้องเฟิร์สไม่ใช่เหรอครับแม่
ม อะไรมองหน้ากันติดอยู่แล้วแหละ
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ๊ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแจ๊ดอุ๊ยแม่อะไรของแม่เนี่ยแจ๊ดจานพี่หลุย
อะไร นี่แจ๊ดอยู่นี่อะไรเนี่ย
พี่บอล ไอ้เหี้ยกูตกใจอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มีอะไรอะ
ก็แม่เฟิร์สมาแบบเออแปลกๆว่ะเฮ้ย
ไม่ แกคนถึงเนื้อถึงตัวพี่แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
เออเพื่อนคือการคุณแบบคุณไปคุยกับผู้ใหญ่อะมันจะไปบุ่มบ่ามโผงผางไม่ได้เราต้องใช้แบบเออให้มันดูแบบ
มีสัมมาคารวะหน่อย
ถูกต้องแต่ผมจัดการให้
บอลก็เก่ง
ฝากด้วยพี่บอล
ลูกเป็นเพื่อนของแจ๊ดนานหรือยังเป็นเพื่อนแจ๊ดนาน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยบอลบอลเฮ้ยไปบอล พักนี้ผอมไปนะมึงเนี่ยเกงเกงหลวมไปหมดแล้ว เฮ้ยคุยดีๆกับผู้ใหญ่คุยดีๆบอล
โอ้สูงยาวเขาดีสูงโปร่งจมูกโด่ง ใหญ่บันเดาดีไหมจ๊ะ
โอ้โห อะไรของแม่เขาวะเนี่ย
เออแม่พอดีผมผมอยากจะมาเคลียร์ให้กับน้องแจ๊ดนะครับเด็กมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับสุดท้ายมันต้องแยกทางกันนะฮะ
แล้วยังไง
ไม่ผมอยาก
ไม่ต้องคุยเรื่องมันคุยเรื่องของเรา ไม่ไม่ฟังแล้วเรื่องมันหรือไม่จะฟังเรื่องของเราสองคน เราจะเชื่อมสะพานทอดไปถึงไหนบ้าได้บ้าง
คือไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องอื่นผมไม่รู้แต่ว่าคือตอนนี้คือเด็กสองคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ผมว่าไม่งั้นมันจะอั้นนะครับผม
ลูกชอบเล่นหวยฮานอยแล้วชอบอันนะ อันเลขอะไรไม่มีสำนักเด็ดเลยนะแม่จะบอกให้ชอบเล่นหวยใช่ไหม
ก็แทงบ้างครับ
นี่แทงหวยวันละกี่รอบ
ก็ฮานอยมีสามรอบห้าโมงแล้วก็หกโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งครับ ครับถ้าวันวันวันพุธวันศุกร์อะไรก็จะมีหวยลาวครับตอนสองทุ่มถ้าเลยสองทุ่มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเว็บปิด
มีเวลาวางเวรให้แม่ไหมแทงแม่บ้างก็ได้นะ มีไหม
พักฮานอยไปแท็กแม่
เอ่อพักฮานอย
เออพักก่อนพักก่อนเพื่อมันไม่ถูกเงี้ยมาแทงแม่ปุ๊บได้เงินไปแทงต่อ
อ๋อแทงแม่ เฮ้ย แต่แต่
เออ
แต่เขามีอั้นหวยไทยหวยแล้วเขามีอั้นนะแม่อั้นหรือเปล่า
แม่นี่พร้อมเสมอ
เหรอ
เรื่องฟิตสตาร์ติดง่ายเลยแม่ไม่เคยอั้นแม่เต็มเหนียวเต็มเหนียว
เออพี่
นะ
พี่
เฮ้ยบอล
ไอ้แจน
อะไร
แม่ยายมึงน่ากลัวว่ะ
น่ากลัวตรงไหนแล้ว
พี่หลุย
เวลามึงคุยกับผู้ใหญ่อะมึงมันเด็กพอคุยกันมันก็กลายเป็นเล่นมึงเข้าใจไหมเอางี้เดี๋ยวก็ต้องให้ผู้ใหญ่คุยกันเดี๋ยวพี่เคลียร์
แล้วใครบอกใส่เสื้อตัวนี้ดูเป็นผู้ใหญ่เนี่ย จะบอกไปเป็นทำตัวเป็นผู้ใหญ่ทันทีใส่เสื้อลายอะไรมาเนี่ย
ก็นี่กูแต่งตัวก็เรียบร้อยเนี่ยไอ้แจ๊ค
ไอ้สัตว์นี่คือวงเดอะฟองฟอดนะเว้ย
นี่กูแต่งตัวเรียบ
อะไรนะฮะลุงวงพี่หลุยเขา
วงเรือฟองฟอด
เออใส่ไว้
นี่แต่งให้มันเข้าเออผู้ใหญ่จะได้ไปคุยกันแล้วเดี๋ยวกูเคลียร์ให้มึงให้เคลียร์ไหมเนี่ย
หลุยจัดการเลย
เออเออ นี่แม่ครับเออผมจะมาเคลียร์เรื่องเด็ก
อะไรของมึงนี่ มึงเป็นใคร
อ่าผมเป็น
อย่าบอกนะว่ามึงเป็นเพื่อนไอ้แจ๊ดด้วยนะ
ผมเป็นพี่มาเลยครับ
อ๋อเป็นพี่โอ้สภาพนี้นะเป็นพี่โอ้
ครับ อ่าแม่แม่พร้อมเปย์ผมยังครับ
โอ้โหหน้าตายังกระจิงจกเมาแฟบมึงจะให้กูเปไอ้สัตว์เอ้ย
จิ้งจกอะไรนะ
เมาแฟบสงสัยจิ้งจกล้าตกกระป๋องแฟบ
นี่มึงไปตัดผมทรงไหนเนี่ยมาเนี่ยร้านไหนเขาตัดให้มึง
อ่าไอ้เรื่อง
เล็มแป๊ดเด็กนึกว่ามึงรีดมาเนี่ยมึงรีดมาก่อนมาบ่นี่
อ่าคือผมมาเคลียร์ให้น้องอ่ะไอ้เฟิร์สใจไอ้แจ๊
ไม่ใช่มึงคุยกับกูก่อน
อ่ะกับ
ทุกวันนี้มึงสระผมนี่มึงใช้ไอ้น้ำยาสระผมหมาหรือมึงใช้แฟบมึงบอกกูมา
คือแม่ครับแม่พร้อมโอนไหมผมมีพร้อมเพย์ฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูยังไม่อยากอยู่ไกลมึงเลยย้วยขนาดนี้มึงยังจะมาเคลียร์ให้กูอีกเนาะ มึงส่งตัวแทนคนอื่นมาสิสภาพนี้นะ
อ่า
พรุ่งนี้ก็เช้าพนักกิจแล้วมึงยังจะไปไปเลยไปเลยวะ
อ่า อ่าเดี๋ยว
โอ้
ลากขึ้นรถแล้วหลอกให้ไปเติมน้ำมันให้เก็บ
เดี๋ยวเอ้ยทำไม มีพูดกับพวก
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ใส่ทองเยอะด้วย
คือหลอกผู้หญิงแต่ละบ้านเหรอ
โอ้ถ้าแบงค์พวกนี้ขึ้นรถนะหลอกเติมน้ำมันอย่างเดียว
อุ้ยไอ้โหดร้าย
เอางี้ว่ะกูดูท่าทางแล้ว
ทำไมพี่
มันจะไม่ชอบกูแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูคุยกับมันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ขนผมดีกว่า
เออ
เดี๋ยวถ้าพูดจาไม่ดีโบกเลย
เออเออโอเค
อะไรนักหนาเนี่ยเจ๊
มีหนวดด้วย เจ๊ชอบคนมีหนวดมากเลยนะ ตอนนั้นมัน โอ้
หายใจไม่ออกกันนะอ๋อ
หายใจไม่ออก
อะไรอะไรเป็นอะไรของเจ๊เนี่ย
มีอะไรจ้า
ฮะ
ได้ข่าวว่าไม่มีเงินใช้ใช่ไหมเอาเท่าไร
ฮะ
เอาเท่าไร
สามพันห้า
สามพันห้าเอาตอนนี้เลยไหม
เราต้องเสียอะไรบ้างอ่ะ
เอออยากจัดอะไรก็จัดมาอยากตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมาเลย
อืมนี่กูก็ดูคลิปบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่พี่เฮ้ย
จัดจัดอะไรเจ๊
ถ้าจะอารมณ์ดีให้กูให้อีกรอบไหม
เอาได้ได้ได้เจ๊รอแป๊บหนึ่งไปเข้าไป
แล้ว แม่ครับ
มึงมาอีกแล้วกูไล่มึงไปแล้วมึงยังจะมาอีก กูสีเอียนมึงมากเลยนะกูก็ออกจะสวยขนาดนี้มึงโอ้โหอะไรนี่กูไม่อยากอยู่ไกลเลยน้ำเลืองกระเด็นใส่กูหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไปไปไป
ทำไมของอำมึงเยอะจังวะเนี่ยฮะ อะไรของนักหนาเนี่ยเจ๊นี่เพื่อนผม
เออเพื่อนเหรอรุ่นนั้นเพื่อนเหรอ
เออนี่เจ๊ไปหิวมาจากไหนเนี่ยเจอใครก็เปย์หมด
อืมแล้วอยากได้ไหมล่ะ
ฮะ
อย่าพูดสิ
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เนี่ยมึงเคลียร์ลูกค้ามึงดิ
อะไรครับอะไรครับ
อย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัว
ไม่ได้อะไรของเจ๊เนี่ย
โทษทีครับโทษทีครับเจ๊
เออ
พอดีพี่นุ้ยเขาไม่เดือดร้อนไม่ไม่มีพร้อมเพย์ไม่ต้องอะไรเลยครับ
เออ
หรอ
ครับ
ใส่สูทมาด้วยเหรอ
ใส่อ๋อผู้จัดการครับ
โอ้เป็นระดับผู้จัดการเลยเหรอ
เป็นผู้จัดการฮะ
โอ้เจ๊อยากไปผู้จัดการบ้างไม่เคยกินผู้จัดการเลยนะส่วนใหญ่กินแต่คนขับตุกๆอะไรเงี้ย เจ๊รวยนะ
เอารวยเหรอครับ
เออเอาเท่าไร
เอาอะไรเท่าไหร่ฮะ
จะเอาเท่าไรแล้วแหมแค่นี้ก็รู้แล้วทำอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องเอากี่ลัง
อ๋อเงาะเหรอฮะ
อืมเบียร์สิมึงจะเอากี่ลัง
สี่ลัง
เออไปเลยไป
โอ้โหไป
ไปสิไป
โอ้ยไป
ไปไหน
ไปเอาเบียร์กันไปเร็วๆเฮ้ยเจ๊ ให้นะสี่ลังนะ
โอเค
เจ๊เดี๋ยวผมจัดหนัก
เอ้า
เอา
เสร็จไอ้เหน่งซะแล้ว
ดูสิเรื่องราวของคุณแจ๊คครับคุณผู้ชมครับ ยังคงคาราคาซังไม่มีใครเคลียร์ให้เขาได้
มึงไปอยากเป็นพิธีกรมาจากไหนเนี่ย มันจบแล้ว
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ